สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับครูลีอานะคะ แล้วก็ที่ The Diva Studio วันนี้นะคะ เราจะมาเต้นเพลงที่ฮิตมากๆเลยตอนนี้นะคะ นั่นก็คือเพลงรักติดไซเรนนั่นเองนะคะ
ไม่ได้อยากถามแต่แค่อยากรู้ว่าเธอยังรักฉันไหม อยู่ใกล้แค่นี้แต่เหมือนเธอนั้นห่างไกลแสนไกล ใจเธอวันนี้ไปเป็นของใคร หาไม่เจอ อยากอธิษฐานให้ปาฏิหาริย์วันนั้นกลับมาได้ไหม มีเธอมีฉันไม่ว่าเรานั้นจะอยู่ที่ใด แค่หลับตาลงลืมตาเมื่อไร ก็มีเธอ ช่วยดูแลกัน
นะคะเพลงนี้คนขอมาเยอะมากเลย ตอนนี้ครูลีอามีเปิดสอนเป็นคอร์สสอนเต้นออนไลน์นะคะ จะเป็นพื้นฐานการเต้นทั้งหมดเลย เป็นการฝึกใช้ตั้งแต่แบบศีรษะจรดปลายเท้าเลยนะ มีทั้งหมดด้วยกัน 10 บทนะคะ แล้วก็มีแบบทดสอบอีก 3 บทเรียนนะคะ เป็น 13 บทเรียน ในราคา 990 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่อยู่ต่างจังหวัดอยากเรียนเต้นไม่มีพื้นฐานนะคะ คอร์สนี้เหมาะมากๆเลยนะคะ ก็ใครสนใจสามารถติดต่อเข้ามาเรียนเต้นออนไลน์กับครูลีอาได้นะคะ ที่ไลน์ด้านล่างนี้เลย โอเคค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเต้นเพลงรักติดไซเรนไปพร้อมๆกันกันเลยค่ะ Let's go เราจะเริ่มด้วยการผู้หญิงเขาจะยืนค่อนข้างชิดเนาะ แต่ว่าผู้ชายอาจจะแบบยืนกลางได้นิดหน่อยนะคะ พอเพลงเริ่มคำว่าไม่ได้เนาะ เราจะกอดอกนะคะ ไม่ได้ เอาซ้ายทับขวา ซ้ายอยู่ด้านบนเนาะ ไม่ได้อยาก ถาม ตรงคำว่าถามเราจะเอานิ้วขึ้นมาทำเป็นจุจุที่ปากแบบนี้นะคะ พร้อมกับเวฟตัวนะคะ เวฟไปด้านหลัง เวฟไปด้านหลังก็คือฮึบแอนไปหลังก่อน แล้วก็เวฟตัวลง อย่างนี้เนาะ เราจะไปด้านหลังด้านขวา ซ้าย ขวา ขวานะคะ พอไม่ได้อยากนี่ยังไม่เอามือขึ้นมานะ ขึ้นตรงคำว่าถาม พร้อมกับเวฟไปที่ 1 2 3 4พอครั้งที่ 4 เราจะจบฝั่งนี้ จากนั้นนะคะเราจะทำมือเป็นรูปหัวใจที่ 5 6 แล้วก็เอาปลายนิ้วต่อกัน 7 เคลี้ยงมือออกไปที่ 8 นะคะ อันนี้จะเคลี้ยงด้วยความเร็วสูง ฟิว ปักลงด้านล่างข้างๆ 8 นี้นะ ส่วนขาตอนที่เราทำรูปหัวใจ เราจะเป็น 9 ซ้าย ชิด ขวาชิดตอนขวาชิดนี่นิ้วมาจิ้มและจากนั้นตอนเคลี้ยงนะคะจะเป็น ซ้ายแตะ ซ้าย เอาใหม่นะ5 6 7 8เปิด5เปิด6 and 7และ เคลี้ยง โอเค เอาตั้งแต่เวฟนะคะ5 6 7ไปกอดอกที่ไม่ได้มือขวาขึ้นมาอย่า ถาม2 3 4ก้าวขาซ้ายเป็นหัวใจ5และ6และ กางขาซ้าย7 and 8โอเคคราวนี้วางขาซ้ายกลับมาตรงกลางเราจะเอาขาขวา จิ้มไปแบบนี้เหมือนไขว้มาด้านหน้าเนาะมือซ้ายเราจะ จิ้มไปข้างนี้ อันนี้จะเฉียง45ขึ้นด้านบนนะคะสูงนิดนึง เวลากำมือคือเอาหันหน้ามือออกข้างนอกเนาะเป็นตะแคงแบบนี้นะคะเราจะไม่ได้จิ้มอย่างนี้นะเปิดหันข้างหน้าแขนออกข้างนอก จิ้มพร้อมกับขาขวา ที่1เอาขาขวาไปแตะด้านหลังเอามือขวามาจิ้ม2คราวนี้จิ้มเสมอไหล่นะคะปักลงตรงนี้ แล้วก็เอามือซ้ายผลักโน้มตัวไปทางขวา3โน้มตัวไปทางนู้น3จากนั้นจังหวะที่4เอาขาซ้ายไปแตะด้านหน้าบ้าง ส่วนแขนซ้ายเราจะมาเท้าเอวแล้วมือขวาผลักไปอย่างนี้4เอาใหม่นะ5 6 7ขาขวาแตะที่1ขาขวาออกมือซ้ายจิ้ม2ผลักแขนอย่างเดียว3มือเก็บเท้าเอวเท้าซ้ายจิ้ม4อันนี้มือเป็นแบ นิ้วชี้แค่2ครั้งเนาะชี้ชี้แบ แบนะคะ1 2แบ3แบ4เอาใหม่ทำพร้อมกัน5 6 7ไป1 2แบ3แบ4จากนั้นนะคะกวาดมือมือจะเป็นอย่างนี้ฟืบกวาดมือพร้อมกับเท้าเลย คืบนี่นะคะวาดจากเท้าซ้ายอยู่หน้าใช่ไหมวาดไปหลังอย่างนี้เฉยๆนะ ปาด5 6เท้าเป็น ซ้ายขวา ซ้ายเอาเท้าซ้ายไปหลังใช่ไหมย่ำหลัง ข้างหน้า นิดเดียวนะคะ6 7 and 8ทวนอีกทีตั้งแต่จิ้ม5 6 7ไปขาขวาแขนซ้าย1 2ผลักเอ็นตัว3 4ขาปาดแขนปาด5แล้วย่ำหลังข้างหน้า ย้ำขาซ้ายที่ 7 ชิดขวามา 8 แต่มือเราจะเป็นทำเป็นเหมือน โอ้ทะเลแสนงามนี้เนาะทำมือเป็นเวฟอย่างนี้เนาะมุดลงมุดลง2ครั้งแต่เราจะมุดด้านบนนี้7 8นะคะ7อันแรกที่เราก้าวซ้ายฮึบ8อันที่2เอาขวามาชิด8พร้อมกับ ย่อนิดหนึ่ง ยืดย่อนะคะ ยืด ย่อโอเค อ่ะทวนตั้งแต่จิ้ม5 6 7ไปจิ้ม1จิ้ม2แบมือ3แบ4ปาดขา5 and 6และ ย้ำขาซ้าย7 8โอเค จะเป็นมืออย่างนี้ มือจะเป็นลูบไปก่อนที่1 2แล้วปาดแบ3เก็บหลัง4มือซ้ายเหมือนกันปาดมาก่อนปาด5ไปหน้า6เปิด7เก็บ8ทำสองฝั่งเนาะมือขวาก่อนไปหลังไปหน้าปาดแอนเก็บไปหลังไปหน้าปาดแอนเก็บเท้าจะเป็นย่ำซ้ายย่ำขวาย่ำ ซ้าย ขวาซ้าย ซ้ายขวาหน้าหลังข้างขวาซ้ายหน้าหลังข้างเอาใหม่ซ้ายขวาหน้าหลังข้างขวาซ้ายหน้าหลังข้างจะเป็นอย่างนี้นะคะอ่ะคราวนี้ทำพร้อมมือซ้ายเราจะไขว้หลังไว้นะก้าวขาซ้ายก่อนมือขวาลูบที่1 2เปิด3และเก็บคราวนี้แขนซ้ายบ้างขาขวา5 6 7 and 8นะคะจากนั้น ก้าวขาซ้ายพร้อมกับ เอามือมาจับที่อกนี้นะมือขวาตอนแรกทาบก่อน แล้วก็สไลด์ไปยกศอกขึ้น ฮึบ นี่นะคะก้าวซ้ายสไลด์ยก แล้วเป็นมือเป็นยืด เก็บมาตาเบะพร้อมชิดขาปัง นี้ก้าวขาซ้าย ฮึบ แอนเก็บ ก้าวขาขวานะคะพร้อมกับทำมือเป็นอย่างนี้นะมือเป็น ฮึบ แต่เอาขาซ้ายไปไว้หลังเนาะก้าวขวาไขว้มือเปิดนิ้วออกฮึบ ขาซ้ายตั้งหลัง แล้วก็แบมือทำสะโพกไปทางซ้าย7 8จากเอาขาหลังออกมาวางข้างๆแล้วก็ทำจึก จึกนี้นะคะโอเค นี่ครึ่งฮุกแล้วนะเดี๋ยวเรามาทวนกันตั้งแต่ตรงคำแรกนะ5 6 7ไปที่ไม่ได้แขนซ้ายอยู่บนแอนนิ้วชี้มา1 2 3 4เปิดขาซ้ายหัวใจ5และ6และนิ้วชน7 and 8 จิ้มขาขวาชี้ 1 จิ้ม 2 ผลัก 3 ผลักแล้วเท้าเอว 4 ปาด 5 แอน 6 9 7 8 ลูบขาซ้ายออก 1 2 ปาด 3 และ 4 5 6 7 แอน 8 ข้อศอกยกฮึบ แอนตะเบะ กางขาขวาแตะซ้ายแล้วเป็นสะโพกซ้าย ซ้าย คราวนี้นะคะเรามาเต้นครึ่งฮุกพร้อมๆกันนะแต่แบบเป็น 0.75 ก่อนค่ะ ไม่ได้ 5หาตะตะ โอเคค่ะคราวนี้มาต่อกันในส่วนครึ่งหลังนะคะพอเราทำ เจอปุ๊บจากนั้นคว่ำมือลงนะคะคำว่าอยาก อะที่ฐานเนาะคำว่าอะเราจะกระโดดหุบขาอะนะคะ เจอคว่ำชิด ตรงนี้จะเร็วมากเจออยากอะนี่นะจากนั้นเอามือขึ้นนะคะฮึบ เอามาประกอบสารกันเหมือนเราแบบอธิษฐานขอพรอะไรอย่างนี้เนาะ อยากอะ ที่จากนั้นยกขาซ้ายก่อนนะคะมือจะค่อยๆลงมาตรงกลางแบบนี้เนาะเป็นยกซ้ายยกขวา ยกซ้ายยกซ้ายแต่ตัวเราจะมีความฮึบโยกโยก wave wave ตามเพลงอย่างนี้นิดๆนะคะโอเคพออาที่1 2 3 4เปิดมือที่ 5 6 แล้วก็ นิ้วจะเป็นเข้าเข้าขาเราจะสลับกันเลยซ้ายขวาซ้ายซ้ายแล้วก็ขวาซ้าย ขวา ขวาอย่างนี้เนาะส่วนมือจะเป็นลงมา เปิดออกแล้วก็กระดิกนิ้วเข้าสองทีฉิบฉิบกลับมาได้ไหมตรงนี้นะอยากอะ ที่1 2 3 4เปิด5เปิด6กระดิก7 8ขาอย่าผิดนะซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายขวาขวานะคะพอทำ7 8เสร็จปุ๊บมือจะเป็นแกว่งแบบนี้เลยแกว่งไปอย่างนี้นะคะสะโพกเราจะเป็นขวาอันนี้ให้เราเปิดส้นเท้าซ้ายมาข้างหน้าเหมือนแค่เปิดพลิกส้นเท้ามานิดเดียวนะคะ ขวา ซ้ายขวา ขวาเนาะเหมือนใส่สะโพกสนุกสนุกอันนี้ทำแบบว่าพิ้วๆนะคะขวาซ้ายขวา ขวาจากนั้นก้าวซ้ายไปด้านหน้าเนาะมือก็คือเหวี่ยงไปด้านหน้า ฮึบ แล้วก็ก้าวไปด้านหลังก้าวขวามือเหวี่ยงไปด้านขวา แล้วก้าวซ้ายอีกทีหนึ่งฮึบ แล้วหันกลับมาข้างหน้าจริงๆแล้วอันนี้คือเหมือนเราหมุนตัวแต่ว่าเป็นสี่มุมนั่นเองเนาะก็จะเป็นหน้า ข้าง หลัง แล้วกลับมามือคือแกว่งไปเลยนะคะเอาใหม่นะ ขวาซ้ายขวาขวาซ้ายขวาซ้ายขวา วนไปเลยหมุนตัวสี่มุมนะคะจะเป็นก้าวชิดดีดนิ้วนะคะก้าวซ้ายชิดขวาอย่างนี้เนาะก้าวซ้ายชิดขวาขวาชิดซ้ายอย่างนี้ก้าวชิดธรรมดาเลยแต่ว่ามือเราจะดีดเริ่มต้นด้วยแขนซ้ายก่อน ซ้ายดีดขวาดีดซ้ายดีดขวาดีดเนาะ4ครั้งนะคะ 1 7 3 4 5 6 7 8จากนั้นนะคะท่อนนี้ตอนจบแล้วมันจะเร็วมากนิดนึงนะเก็บขาขวาไปด้านหลังนะคะพร้อมกับเอามือขวาลง ฮึบ แล้วก็แขนนะคะแขนจะเป็น กำฮึบเหมือนเอาข้อศอกมาหน้าตึกห่อตัวนิดนึงจึก เก็บแอนห่อนี่นะคะเก็บขาขวาแล้วตอนห่อตัวเอาขาซ้ายวางด้านหน้า ฮึบ วางขาซ้ายด้านหน้าฮึบแล้วงอเข่าหลังนะคะมันจะกลายเป็นขวา แอนเก็บจากนั้นนะคะกระโดดสลับขาเอาขาซ้ายมาไว้ตรงกลางเอาขาขวาไว้ด้านหน้าอย่างนี้นะ ซ้ายขวา อย่างนี้นะคะตอนแรกขาซ้ายอยู่หน้าใช่ไหมเป็นซ้ายขวาวางข้างหน้าส่วนมือตอนแรกมืออยู่นี้ เราจะทำมือเป็น วาดวงกลมหนึ่งทีฮึบ แล้วชี้คือจริงๆจะชี้นั่นแหละแต่ว่าเราปัดมือทีหนึ่งนะคะฮึบปัดมือทีหนึ่ง ชี้โอเค ฮึบชี้ปัดออก ฝ่ามฟาม ซ้ายขวา จากนั้นพอทำซ้ายขวาตรงนี้เสร็จปุ๊บนะคะกระโดดนิดนึงแล้วก็ย่ำขาซ้ายที่เดิมฮึบวางขาขวาด้านหลังฮึบ นี่นะเอาใหม่เอาตรงนี้จึบจึบกระโดดซ้ายขวาเอาเท้าขวาวางหน้าแอนชี้ ซ้ายขวาอีกทีเอาเท้าขวาวางหลังซ้ายขวาโอเค มือไขว้ลงนี้เนาะปุบปุบจากนั้นนะคะ เราจะเวฟเปิดมือเนาะเปิดมือซ้ายก่อน เปิด เปิด เป็นเปิดซ้ายเปิดขวาเอาเท้าขวามาไว้ข้างหลังนะคะประกบมือฮึบ จากนั้นหมุนเข้าหมุนมือเข้าหนึ่งครั้ง ฮึบ แล้วก็ชี้มาที่อก นะคะเป็นนิ้วโป้งสองอันหมุนเข้าหนึ่งครั้งชี้มาที่อกและย่ำเท้าหลังพร้อมกับยกเท้าหน้ายืดแขนฟูม โอเค อันนี้ก็คือจะจบฮุกนะคะ คราวนี้มาทวนครึ่งหลังตรงนี้อีกทีนึง อยากอะ ที่ขาซ้าย 1 2 3 4 เปิดมือ 5 เปิด 6 กระดิก 7 8 สะโพก 1 2 ขวา 3 ซ้ำ 4 ไปซ้าย ขวา ซ้าย ขวา แล้วดีดนิ้วย่ำซ้าย แตะ 4 ครั้ง 4 5 6 7 8 แล้วเก็บขาขวาไปด้านหลังฮึบเก็บอกถือจึ๊บ สลับขากระโดด ขวาซ้าย แล้วก็เป็นขวาซ้ายอีกทีหนึ่ง เปิดแขนซ้ายขวา เก็บขามา เก็บมือ ม้วนหนึ่งครั้ง นิ้วโป้ง แล้วออกฝุ่ม โอเค เก่งมาก โอเค คราวนี้เรามาลองครึ่งหลังแบบ 0.75 ไปพร้อมๆกันค่ะ เจอ อยากอะ 2 3 4 1 3 4 5ก็ตักตัก อ่ะคราวนี้เราจะลองนับเอาตั้งแต่แรกจนถึงจบเลยแล้วเดี๋ยวมาลองเข้าเพลงกันนะคะ 5 6 7 8 ไม่ได้อยาก 1 2 3 4 เปิด 5 เปิด 6 จิ้ม 7 แอน 8 จิ้ม 1 2 ผลัก 3 ผลัก 4 กวาด 5 แอน 6 7 8 ลูก 1 2 ปาด 3 แอน 4 5 6 ปาด 7 แอน 8 ศอกขึ้นฮึบแอนตะเบะ ปิด เปิดขาซ้ายไขว้หลังแล้ว 2 ทีคราวนี้อยากอะที่ 1 2 3 4 เปิด 5 เปิด 6 ซ้ำขวา 7 8 1 2 3 4 ไป 5 6 7 8 ดีดนิ้ว 2 3 4 5 6 7 8 เก็บขวา จุดจุด ซ้ายขวา ยกวาง แบแบ เก็บ ม้วนจิ้มออก โอเค
ไม่ได้อยากย้ำแต่แค่อยากรู้ว่าเธอยังรักฉันไหม
7 8
อยู่ใกล้แค่นี้แต่ว่าเธอนั้นห่างไกลแสนไกล แต่ตอนนี้ ไง
แค่คิดถึงฉันเอาไว้
ไม่ได้อยากถามแต่แค่อยากรู้ว่าเธอยังรักฉันไหม อยู่ใกล้แค่นี้แต่เหมือนเธอนั้นห่างไกลแสนไกล ใจเธอวันนี้ไปเป็นของใคร หาไม่เจอ อยากอธิษฐานให้ปาฏิหาริย์วันนั้นกลับมาได้ไหม มีเธอมีฉันไม่ว่าเรานั้นจะอยู่ที่ใด แค่หลับตาลงลืมตาเมื่อไร ก็มีเธอ ช่วยดูแลกัน
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนยากไหมถ้าไม่ค่อยยากเท่าไหร่แต่ว่าเราจะต้องทำให้สวยงามแล้วก็พลิ้วไหวแล้วก็แบบอินไปกับเพลงเนาะโอเคก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะใครอยากจะเรียนเต้นหรือว่าเรียนแรปนะคะก็ครูลีอามีสอนอยู่นะคะที่ The Diva Studio นะคะอยู่ที่ Imperial ลาดพร้าวชั้น 4 นะคะที่นี่มีเปิดให้เช่าห้องซ้อมเต้นซ้อมการแสดงก็สามารถมาเช่าห้องที่นี่ได้นะคะชั่วโมงละ300 บาทเท่านั้นเองทุกคนก็ถ้าใครสนใจนะคะติดต่อครูลีอาเข้ามาที่ Line @nt.dance ด้านล่างนี้เลย แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณที่ติดตามนะบ๊ายบาย
ไม่ได้อยากถามแต่แค่อยากรู้ว่าเธอยังรักฉันไหม อยู่ใกล้แค่นี้แต่เหมือนเธอนั้นห่างไกลแสนไกล ใจเธอวันนี้ไปเป็นของใคร หาไม่เจอ